สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับแพลตฟอร์ม Smart Farmer นะครับ SMT Platform นะครับ วันนี้ขอนำเสนอตัว Super Smart Board นะครับ ซึ่งมีชุดควบคุมที่เป็นรีเลย์ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง รีเลย์นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์อนาล็อกต่างๆ รวมกันเกือบประมาณ สามสิบ เซ็นเซอร์นะครับ ทั้ง อาร์ เอส สี่แปดห้า ไอ ทู ซี ต่างๆ นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ได้จุดเด่นจากตัวบอร์ด Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ของเราไว้ก็คือการเชื่อมต่อใน Serial Port กับ Heltec ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือ LoRa ก็ตามนะครับ อาจจะมีคำถามนะครับว่าเราจะควบคุมรีเลย์ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ ผมจะนำท่านไปชมครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้พูดถึงเรื่องของการควบคุม
เรา
ผ่านมือถือนะครับที่มีการเปลี่ยนค่า setting นะครับ
จะ รักษาเพื่อที่จะให้ ซึ่งก็จะส่งค่าออกมาว่า
ในมือถือนะฮะให้มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
อาร์หนึ่ง อาร์ สองอาร์ สาม อาร์สี่อาร์ ห้า นั้นเป็นอย่างไรนะครับ
แล้วก็รวมทั้งการตั้งค่าเป็น
และจากนั้นฝั่ง device เองก็จะมารับค่าจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ
timer relay นะครับ ให้กับ
ก็กดตกลงนะครับ แล้วก็
รีเลย์ต่างๆ ซึ่งจะเชื่อมโยงไปสู่ระบบหลังบ้านนะครับ
ไปหยุด ประมาณสัก
และในฝั่งระบบหลังบ้านก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือนอกเหนือจากค่าสูงต่ำที่จะถูกตั้งเป็นค่า alarm และ control แล้วนะครับ ยังสามารถตั้งผ่านรีเลย์ได้อีก หก ค่านะครับ เรียกว่ามีการ control ข้างบนนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ และข้างล่างอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ อีก ห้า รวมเป็น สิบ โหมดนะครับ และแน่นอนครับ บนหน้าจอมือถือนะครับ ก็มีการทำงานในลักษณะนี้ที่ได้นำเสนอแล้วในคลิปนะครับด้วยวิธีการนี้นะครับ ก็จะทำให้บอร์ด Super Smart Board นี้สามารถที่จะทำงานครอบคลุมได้ถึง สิบสอง รีเลย์นะครับ โดยในการทำงานนั้นเราจะสามารถสั่งผ่านโปรแกรมนะครับที่อยู่ภายในนะครับ ซึ่ง Mega เองอาจจะควบคุมรีเลย์เองจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ Heltec เองก็สั่งควบคุมผ่านมาทาง Mega มาที่รีเลย์พวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคแล้วครับ นี่ก็เป็นภาพรวมๆในการใช้งานตัว Super Smart Farm นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ